กระทรวงการคลังปิดระบบลงทะเบียนขอรับเยียวยา 5,000 บาทแล้ว ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สรุปมีคนลงทะเบียนจำนวน 28 ล้านล้านคนค่ะ แต่ยังเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จ้า กระทรวงการคลังปิดระบบลงทะเบียนขอรับเยียวยา 5,000 บาทแล้ว ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สรุปมีคนลงทะเบียนจำนวน 28 ล้านล้านคนค่ะ แต่ยังเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักของสาวอุบลค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสาวอุบลมีข่าวสารดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมกันค่ะ ก่อนสิไปฟังข่าวสารดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวอุบลเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแต่ละมื้อแต่ละเว็นของสาวอุบลเนาะค่ะเนาะไปฟังรายละเอียดของข่าวนำกันค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 24:00 น.หรือเที่ยงคืนที่ผ่านมาของวันที่ 22 เมษายน 2563 กระทรวงการคลังได้ทำการปิดลงทะเบียนขอรับการเยียวยา 5,000 บาทแล้ว จากกรณีว่างงาน ตกงาน ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลประกาศพรบฉุกเฉิน สั่งปิดสถานที่ต่างๆ เพื่อสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 จากรัฐบาล ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับสรุปยอดผู้ลงทะเบียนรวม 28,849,725 คนค่ะ จังใดก็ตามก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติขยายกรอบจำนวนผู้ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจาก 9 ล้านคนเป็น 14 ล้านคนแล้วเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน วงเงินประมาณ 2.1 แสนล้านบาท ขยายสิทธิ์คุ้มครองจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่ถูกระบบจัดให้อยู่ในกลุ่มเกษตรกร รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ด้วย แม้กระทรวงการคลังจะปิดระบบลงทะเบียนแล้วยื่นขอสิทธิ์เยียวยา 5,000 แต่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันยังเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 3 โดยก่อนหน้านี้มีผู้ที่บ่ผ่านเกณฑ์กว่า 2 ล้านคนได้ยื่นขอทบทวน เจ้าหน้าที่เครือข่ายคลังจังหวัดและหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดทั่วประเทศจะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนการประกอบอาชีพตามที่ลงทะเบียนไว้ในวันที่ 23 เมษายน 2563 ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบดังกล่าวเพื่อความรวดเร็วในการทบทวนสิทธิ์ กระทรวงการคลังจึงแจ้งให้ประชาชนเตรียมเอกสารให้พร้อม ดังนี้ 1. ภาพของผู้ทบทวนสิทธิ์ 2. บัตรประชาชน 3. รูปถ่ายที่ยืนยันการประกอบอาชีพจริง 4. บิลค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเป็นต้นค่ะ นี่ก็คือข่าวสารดีๆที่สาวอุบลมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวอุบลแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ